สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในบริเวณที่เรียกว่า Garden by the Bay นะครับ ที่ประเทศ singapore นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ หน้าบริเวณ จุดที่เรียกว่า Sun Pavilion นะครับ ซึ่งด้านในเนี่ยนะครับก็จะเป็น จุดที่แสดง พืชพันธุ์ไม้ ตระกูลตะบองเพชรนะครับ ซึ่งเป็นตระกูล ตะบองเพชรขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่โตมากนะครับ ซึ่งผมเองเคย มาทำคลิปไว้แล้วนะครับ เมื่อประมาณเกือบสามปีที่แล้ว แต่ว่าใช้โทรศัพท์มือถือรุ่นเก่านะครับ ภาพก็เลยไม่ค่อยชัดเจน นะครับ แล้วก็ไม่มีเสียงบรรยาย วันนี้ผมกลับมาเที่ยวอีกทีนะครับ ก็เลยกลับมาซ่อมนะครับ ก็มาถ่ายทำให้ดูนะครับ ถ่ายทำให้ดูอีกครั้งว่า ข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่ง บางท่านนะครับสำหรับเพื่อนใหม่หรือว่าบางท่านที่ไม่เคยดูนะครับ ก็จะได้ดูได้เห็นนะครับว่าที่ singapore นี่เขาทำ อลังการขนาดไหนนะครับ พันไม้หรือพัน พันตะบองเพชรของเขานะครับ ใหญ่โตมโหฬารขนาดไหนนะครับ อันนี้คือปากทางเข้านะครับ ด้านบนนะครับ หลังคาก็เป็นหลังคา โปร่งแสงนะครับ ก็คือให้แสงผ่านมาได้ เพราะว่า ไม้พืชพันธุ์ไม้ตระกูลนี้นะครับ ชอบแสงนะครับ แต่วันนี้อาจจะร่มรื่นนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าอากาศที่ singapore ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ อันนี้นะครับด้านหน้าของผมจะเห็นว่า ตะบองเพชรใหญ่โตมโหฬารมากอลังการมากนะครับ แต่ละต้นนะครับ สูง ไม่ต่ำกว่าสองเมตรนะครับ ถ้าผมไปยืนเทียบนี่ก็ประมาณว่าสูงกว่าผมเยอะเลยนะครับ สูงเกือบสองเท่านะครับ ใหญ่โตมาก ใหญ่โตจริงๆนะครับ เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยนะครับว่า ตะบองเพชรที่มันใหญ่โตขนาดนี้นะครับ ใหญ่จริงๆนะครับ ดูต้นนี้สิครับเนี่ยนะฮะ ต้นนี้ถ้าดูประมาณจากสายตาแล้วไม่น่าจะต่ำกว่าสี่เมตรนะครับ ใหญ่จริงๆนะครับ เสร็จแล้วด้านข้างนี่นะครับก็ยังมี นะครับแบบ กลมๆนะครับแล้วก็มีแบบอื่นๆนะครับที่มีขนนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นขนเนียนเลยนะฮะสวยเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ แต่ละลูกนะฮะ ลองดูนะฮะโอ้โห ลูกแตงโมดีๆนี่เองนะครับแตงโมขนาดใหญ่นี่เองนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือดอกนะครับ มีดอก ออกดอกสวยเลยนะฮะ คือบ้านเรานะฮะเป็นภูมิประเทศอีกแบบหนึ่งนะครับบางทีก็ จินตนาการไม่ออกเลยนะฮะว่าดอก ตะบองเพชรพวกนี้จะ สวยงามขนาดไหนนะครับ อันนู้นก็มีดอกนะครับ อันนู้นก็มีนะครับ จะเห็นว่าตลอด ทั้งโดมนี่นะครับก็ จะเป็นพืชพันธุ์ไม้ นะครับสายพันธุ์ทะเลทรายทั้งสิ้นนะครับ ภายในนะครับก็มี ข้อมูลพอสังเขปนะครับบอกไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็น่าจะ Native Mexico นะครับก็คือสายพันธุ์ ธรรมชาติจากเม็กซิโกนะครับ สำหรับภาพรวมนะครับต้องบอกว่าหลากหลายแล้วก็หลายหลากจริงๆนะครับเยอะมากนะครับ เป็นอะไรที่แปลกตามากนะครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบไม้ประเภทนี้นะครับต้องบอกว่า ถูกใจเลยนะฮะที่นี่นะครับที่เดียวมีครบ ทุกอย่างที่ต้องการนะครับ ดูลูกนี้นะครับ โอ้โหแม่เจ้า ใหญ่จริงๆ ถ้าไม่เห็นนี่ก็ ไม่คิดนะครับว่า จะมีตะบองเพชรลูกใหญ่ขนาดนี้นะครับ สำหรับ pavilion ของเขานะครับ ก็จะดีไซน์เป็นทางสามแพร่งนะครับ คือเส้นกลางซ้ายขวานะครับ เมื่อสักครู่ผมพาเดินรอบนี้แล้วนะครับ ก็คือวนฝานะครับ ทีนี้ผมจะพาดูรอบนี้นะครับ พาดูแฉกนี้นะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้นะครับแฉกนี้ก็เน้นไอ้นี่นะฮะ ตะบองเพชรลูกใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ลูกใหญ่ๆลูกมโหฬารนะครับ ความยาวของหนามนี่นะฮะ นิ้วครึ่งถึงสองนิ้วนะครับก็คือ ยาวมากนะครับยาวมาก นะครับ โอ้โหแม่เจ้า ใหญ่จริงๆ ส่วนตรงนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้นะฮะก็คือเป็นปุยๆนะฮะเป็นผงๆ นะครับไม่กล้าจับเยอะแค่สัมผัสน้อยๆนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะหวดเอาไปจับของเขาเล่น โอเคครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของ ภายในของพา Sun Pavilion นะครับ Sun ก็แปลว่าแสงอาทิตย์นะครับ Pavilion ก็เป็นศาลานะครับศาลาที่โปร่งแสงศาลาที่ แสงอาทิตย์ส่องเข้าถึงนะครับในความหมายน่าจะเป็นตรงนั้นนะครับก็เป็น pavilion ของ พืชตระกูลที่ชอบแสงแดดนะครับ ก็พาเดินครบแล้วนะฮะหนึ่งรอบนะครับก็ คงขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ตรงนี้นะสวยเลยนะฮะ เอากิ่งไม้ก้านไม้มา ตกแต่งนะฮะทำเหมือนเป็นเก้าอี้นะครับสวยงามมากครับ ตรงนู้นก็อีกตัวหนึ่งนะครับ คนที่ชอบธรรมชาตินะครับ อยู่กับ ร่มไม้ใบหญ้านะครับ การตกแต่งสไตล์นี้ก็เป็นอะไรที่ใช่เลยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ